สวัสดีค่ะ วันนี้nanniมีอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับน้องถุงเหลืองนะคะ Maison Goyard นะคะ ก็คือรุ่น Ambassade นะคะ เป็น ตัวกระเป๋าเอกสารนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือก็เล็งมานานแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายเราก็ได้น้องเขามาแล้วก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานนะคะโอเค ก่อนที่เราจะมาเปิดถุงกันนะคะ ไปชมบรรยากาศช็อปที่ซานฟรานนะคะ ซึ่งเป็นช็อปที่กิฟค่อนข้างประทับใจในบริการของ SA นะคะ เทียบกับที่ Fifth Avenue ที่นิวยอร์กแล้วเนี่ย รู้สึกประทับใจที่นี่มากกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแกะน้อง Goyard ใบนี้กันค่ะ ก็ไปชมบรรยากาศช็อปกันเรียบร้อยนะคะ เรามาเปิดถุงพร้อมๆกันนะคะ ตอนที่มาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีกระดาษ เสียบไว้นะคะ เพื่อป้องกันตัวอะไหล่ ของตัว หูกระเป๋านะคะ แล้วก็มีตัว ป้ายห้อยมานะคะ เป็นกระดาษแค่บอกว่าเป็นวัสดุอะไรเท่านั้นเอง เรามาดูรอบๆกระเป๋ากันเลยดีกว่าค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสายคาดลงมา2สายไม่ได้มีช่องอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะมีเป็นช่องที่สำหรับที่จะเสียบเอกสารหรืออะไรยังไงได้เวลาเราแบบกิฟชอบตรงจุดนี้มากเพราะว่าตอนที่แบบเวลาอยู่สนามบินนะคะเวลาเราใกล้กับจุดตม.อะไรแล้วเนี่ยพาสปอร์ตเราออกมาเตรียมแล้วเราก็จุ๊บไว้ตรงนี้ได้นะคะหยิบง่ายดีมงถึงมือถืออะไรต่างๆนะคะได้แบบเสียบชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของเป็นหมุดที่ตอกไว้แล้วก็เป็น ตัว ช่องเท่านั้นเองนะคะ ภายในช่องก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็เป็นโล่งๆเลยนะคะ บุด้านในเป็นผ้านะคะ ตัวกระเป๋านะคะก็จะเป็นตัว canvas Goyardine นะคะ แล้วก็จะเป็น trim หนังนะคะ ก็จะเป็นหนัง แล้วก็มุมนะคะ ทั้ง4มุมก็จะเป็นหนังนะคะ อันนี้ดูข้างใต้ ข้างใต้ก็จะเป็นไอตัวหมุดขานะคะ ที่สำหรับวางกระเป๋าเวลาเราวางที่กับพื้นหรืออะไรแล้วแบบว่า ไม่ต้องการให้ตัวใต้ท้องมันสัมผัสกับพื้นก็ถือเป็นจุดหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะ protect กันเรื่อง กลัวกระเป๋าจะเลอะนู่นเลอะนี่นะคะ แต่บางท่านก็จะบอกไม่ชอบตัวหมุดนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยทำให้แบบไปขูดขีดอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะรอบๆกระเป๋านะคะ ก็ นี่ค่ะก็จะมีซิปหัวซิป2ซิปนะคะ มีช่องสำหรับใส่แม่กุญแจได้นะคะ ซึ่งก็นี่ค่ะเขาจะมีแม่กุญแจกับลูกกุญแจมาให้ด้วยนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ ตัวกุญแจ เดี๋ยวเปิดแม็กแจให้ดูนี่ตั้งแต่ได้มาก็ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ นะคะก็จะเป็นโลโก้แล้วก็นี่ค่ะ พิมพ์ว่า Goyard นะคะ โอเคมาดูรอบๆกระเป๋ากันดีกว่านะคะพอซิปตัวนี้ก็จะเปิดมาแค่ครึ่งเดียวนะคะไม่ได้เปิดมาจนถึงข้างใต้กระเป๋านะคะอันนี้จะเป็นรุ่น PM นะคะก่อนซิปนะคะแล้วก็ด้านข้างจะมีช่องมีตัวหูสำหรับที่จะ ต่อตัวสายคาดนะคะ ส่วนตรงหมุดนะคะตรงหมุดนี่นะคะก็จะมีสแตมป์โลโก้ Goyard ทั้ง 4 หมุดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ตัวหัวเข็มขัดนะคะก็จะมีสแตมป์ว่า Goyard เช่นเดียวกันนะคะทั้ง 4 หัวเลยนะคะอีกด้านหนึ่ง นะคะ โอเค ส่วนงานเย็บ นะคะให้เห็นชัดๆก็คือจะเย็บ เรียบเนียน ไม่มีความที่แบบว่าฝีจักแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวเดี๋ยวกระตุกอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเรียบเนียนมากๆนะคะ โอเค เรามาดูด้านในกระเป๋ากันดีกว่าค่ะพอเปิดมาด้านในกระเป๋านะคะ ตึ้ง จะเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งอ่ะอันนี้สายกระเป๋าก่อนอ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้หูกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นสองฝั่งอย่างนี้นะคะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรียบๆไม่มีอะไรละอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีช่องซิปนะคะเวลาซิปที่เกามาเนี่ยเขาก็จะมีตัวยางกันไว้ให้นะคะเพื่อไม่ให้อะไรเงินมันแบบว่า ขูดขีดเป็นรอยแมวนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่องซิปอันนี้ก็จะเป็นกระดาษประวัติโกยาโดยย่อนะคะส่วนช่องตรงนี้นะคะก็เป็นหมุดเช่นเดียวกันค่ะสามารถที่จะแกะได้แล้วก็มีทอคำว่า Goyard นะคะ นี่ค่ะ เหมือนสายเข็มขัดนะคะก็ไม่ได้มีอะไรละนี่ค่ะ ขนาดของกระเป๋านะคะจะอยู่ที่27เซนคูณ32และก็หนา7เซนนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่หูกระเป๋าให้ดูนะคะหูกระเป๋าที่มา ด้วยกันส่วนสำหรับสายนะคะเขาจะสามารถให้เราเลือกได้ว่าเราต้องการเป็นสายสะพายแบบหนังหรือว่าแบบผ้านะคะ ซึ่ง SA เขาก็เชียร์คิดว่าแบบผ้าโอเคนะราคาถูกกว่าหนังด้วยและที่สำคัญที่สุดก็คือผ้าเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับได้แบบว่า ระยะอะไรก็ได้เลยที่เราชอบนะคะแต่ว่าความข้อจำกัดของสายหนังเนี่ยกลายเป็นว่ายูจะปรับได้แค่แบบระยะที่เขาเจาะมาแบบเหมือนรูเข็มขัดเท่านั้นเองนะคะก็เลยแบบแล้วแถมสายผ้าก็ถูกกว่าด้วยนะอะไรเงี้ยก็เลยจัดสายผ้ามานะคะโอเค ข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการเก็บงานของ Goyard เขานะคะก็คือว่าเวลาเนี่ยค่ะเราร้อยหูเข็มขัดนะคะเนี่ยค่ะเวลาเราร้อยหูเข็มขัดแล้วเนี่ยช่วงของ ช่องที่เจาะนะคะ มันจะปิดพอดีเลยเห็นไหมคะ ซึ่งแบบว่ากิ๊บชอบความละเอียดตรงนี้มากๆนะคะถือว่าแบบว่าสมแล้วที่เขาเป็น luxury นะคะก็เก็บงานสวยดีค่ะ นั่นกิ๊บลองร้อยให้ดูนะคะ นี่นะคะ จะไม่มีมาแบบว่ามีช่องกำกึ่งหรืออะไรไงนะคะนี่นะคะคือช่องที่เจาะไว้ ใส่ลงไปปิดพอดีเลยนะคะเนียบดีจังชอบค่ะโอเคแล้วก็ นี่คือตัวกระเป๋านะคะ อีกอย่างนึงที่กิ๊บชอบนะคะคือเขาสามารถที่จะแบบว่าก่อนที่เราจะร้อยหูเข็มขัดเนี่ยค่ะเราถือเป็นเหมือนแบบคือเหมือนกระเป๋าโน้ตบุ๊กได้เลยอย่างนั้นนะคะคือแบบว่ากึ่งกึ่งคลัชแบบว่าไม่ต้องมีหูกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะเรียบๆไปแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบแฟ้มเอกสารอะไรเงี้ยค่ะก็คล่องตัวดีนะคะ เรามาดูสายต่ออันนี้คือถุงที่สำหรับ ตัวสายกระเป๋านะคะก็จะมีถุงแยกต่างหากมาเช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นสายกระเป๋านะคะ ตรง หนังนะคะก็จะมีสแตมป์ว่าGoyard Paris นะคะแล้วก็สายเป็นผ้านะคะมี โค้ดอยู่ข้างหลัง เท่านี้เองนะคะแต่ด้านหน้าไม่ได้มีอะไรแล้วนะคะแล้วก็นี่ค่ะ Made in France ครับ Goyard นะคะเรามาดูที่ตัวหัวต่อนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยกิ๊บก็ชอบในเรื่องของตัวอะไหล่เงินเขามากๆเพราะว่ามันดูมีความแข็งแรงทนทานแต่ว่าน้ำหนักมันไม่หนักเกินไปนะคะก็แบบว่าทำให้เวลาเราสะพายหรือถือกระเป๋านะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ทรมานคอบ่าไหล่นะคะเพราะว่าโดยเฉพาะเวลาเราเดินทางหรือว่าเราต้องแบบว่าถือกระเป๋านานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ เบาดีนะคะเนี่ยค่ะคือมีความแข็งแรงแต่ว่า ไม่หนัก โอเคก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะว่าพอเราใส่สายเข้าไปแล้วนะคะมันดูได้เป็นทั้งแบบลักษณะของ ทางการนะคะหรือว่าเป็นในลุคแบบสบายๆนะคะที่แบบว่าไม่ต้องดู formal มากนักก็สามารถที่จะใช้ใบเดียวกันเนี่ยได้นะคะ ก็ ตอบโจทย์ดีค่ะคราวนี้เรามาดูที่ความจุของตัวกระเป๋ากันดีกว่านะคะ กิ๊บขอยกตัวอย่างนะคะสมมติกิ๊บมีแฟ้ม แฟ้ม A4 อยู่1แฟ้มนะคะโน้ตบุ๊ก Mac Pro 13 นิ้วนะคะ ใส่เข้าไป นะคะ จะเห็นเลยว่าแบบ เหลือๆนะคะรูมแบบว่าแบบโอ้สบายมากนะคะอ่ะไหนลอง กระเป๋าสตางค์นะคะโอ้คืออย่างเหลือค่ะ นะคะ และมี ตัว external สำหรับเก็บข้อมูลตัวหนึ่ง พอไปได้แบบว่า สบายๆนะคะ หรือว่า ความจุไม่พอ จะเอา อันนี้อีกสักเล่มหนึ่งหนาเบอร์นี้ไปไหวไหม เขาก็สามารถที่จะใส่ได้จริงๆนะคะคือแบบว่า จุไปไหนคะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในชีวิตจริงคงไม่ใส่หนาและหนักขนาดนี้ในการหิ้วนะคะสงสารน้องเขาแต่ถามว่ามันจุได้ไหมมันจุได้นะคะแบบว่าแล้วก็แบบว่า ความกระเป๋าไม่ได้มีพองอะไรเลยนะคะเก็บเรียบนะคะ แต่จุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนของกระเป๋าที่กิ๊บรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยใช้แล้วค่อนข้างพะวงนิดนึงก็คือว่าเวลาถ้าเราไม่ได้ใส่อะไรแบบเยอะๆหรือว่าที่มันเป็นแบบว่าแข็งๆตรงกลางใช่ไหมคะแน่นอนค่ะเวลาเราสะพายปุ๊บแล้วเนี่ย มันแนบเข้าตัวตรงช่วงนี้ค่ะมันก็จะแบบ งออย่างนี้นิดนึงนึกภาพออกใช่ไหมคะเพราะว่ามันแนบกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นจุดเดียวที่รู้สึกว่าใช้แล้วพะวงไม่อยากให้น้องแบบบิดเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้แบบว่าอยู่ทรงแบบว่าเป็นเหลี่ยมๆนะอะไรประมาณนี้นะคะก็โอเคค่ะต้องขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะก็หลายๆท่านนะคะมีไลน์เข้ามาถามส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของตัวกระเป๋าตัว Belvedere หรือว่าอะไรก็ตามนะคะก็ยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณที่ทุกๆท่านให้เกียรตินะคะในการมาสอบถามว่าแบบว่าช่วยดูให้หน่อยหรืออะไรประมาณนี้ก็แบบว่าบอกได้เลยว่าแบบว่าถือว่ากิ๊บเป็นเกียรติมากแล้วก็ยินดีมากมีความสุขมากนะคะที่เราแบบว่าได้มีการ แชร์ข้อมูลหรือรู้จักกันอะไรก็ตามนะคะก็สำหรับรีวิวหน้านะคะจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กิ๊บนิดนึงนะคะหรือว่า คอมเมนต์คำถามอะไรก็ได้ที่แบบว่าไม่ว่าจะเกี่ยวกับกระเป๋าหรืออะไรก็ตามที่กิ๊บพอจะแลกเปลี่ยนข้อมูลได้กิ๊บก็ยินดีมากๆเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะแล้วยังไงพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย